ขณะเดียวกันที่ที่ให้ห้าไม่ได้ให้ลงไปต่ำกว่าห้าก็เพราะว่ามันมีปัจจัยอีกหลายอย่างเช่นเดียวกันที่นำไปสู่ข้อข้อกังวลนะครับ ที่อาจจะทำให้รัฐของเราเนี่ยเป็นเป็นรัฐที่ไม่สามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนส่วนใหญ่ คำสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้คือคนส่วนใหญ่แล้วก็อย่างยั่งยืนนะครับเพราะว่ามีมีมีประเด็นหลายอย่างที่เป็นสัญญาณโครงสร้างสถาบันทางการเมืองและก็โครงสร้างสถาบันทางเศรษฐกิจที่มีลักษณะที่เป็นกินรวบมากขึ้นนะครับมากกว่าที่จะเป็นโครงสร้างสถาบันทางเศรษฐกิจหรือโครงสร้างการเมืองที่เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมคือเป็น inclusive ของเราเนี่ยมีทิศทางที่จะเป็นลักษณะที่เป็นกินรวบเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็เริ่มเห็นปฏิสัมพันธ์ของสถาบันเศรษฐกิจและสถาบันการเมืองที่กินรวบเนี่ยทำให้โอกาสของคนที่อาจจะเรียกว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยยากขึ้น คือในสภาวะที่เราต้องเผชิญมันก็มันก็ยากอยู่แล้วนะครับสภาวะจากภายนอกจากการแข่งขันต่างๆเนี่ยก็ก็ยากอยู่แล้วปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรของเราก็ไม่ค่อยเอื้ออยู่แล้วนะแต่ขณะนี้มันเริ่มมีอาจจะมีสัญญาณที่ที่ที่ลักษณะของของการที่เป็นสถาบันที่ที่กินรวบไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือเศรษฐกิจนะครับมีปฏิสัมพันธ์กันเพิ่มมากขึ้น